เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้น
ชัยถึงแพ้เป็นเกมพวกเราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชก
GaoGame มาเจอ สวัสดีครับผมมาพบกับ GaoGame กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะฮะวกมาในเกม Ravenous Devils กันอีกรอบครับผมเป็น อี พี ที่ สอง แล้วนะครับผมหลังจากที่ อี พี แรกนะฮะโอ้โห เป็นสองผัวเมียโรคจิตครับผมทำธุรกิจภายในครอบครัวนะฮะตอนแรกก็คิดว่าเป็นเกมใสๆนะฮะทำเสื้อผ้านะฮะทำอาหารขายที่ไหนได้ครับผมโอ้โหนี่มันเกมฆาตกรชัดๆนะครับผมอ้าวแหวกแนวดีเหมือนกันครับผมวันนี้นะฮะไปเริ่มต้นฮะเล่นต่อเนื่องกับเนื้อเรื่องที่แล้วกันได้เลยครับผมหลังจากที่ย้ายมาในเมืองครับผมแล้วก็สับไปหลายศพซะเหลือเกินครับผมกับสองผัวเมียคู่นี้นะฮะไปเริ่มเกม อี พี ที่สองกันได้เลยครับผม let's go ครับ คำเตือน ภาพและเนื้อหาในเกมอาจมีความรุนแรงอยู่บ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เรามาอยู่นี่ได้ไม่นานทำไมมีจดหมายส่งมาถึงเราล่ะคะไม่น่าจะมีคนรู้จักเรานะคะตอนนี้ใครกันนั้นที่ส่งจดหมายฉบับนี้มา คุณได้บอกใครไหมว่าเราย้ายมาที่นี่ให้ผมอ่านมันหน่อยสิ โอ้พระเจ้ามีคนรู้เรื่องความลับของเรา มันเขียนว่าอะไรคะ ไม่มีอะไรหรอกมันแค่ขู่เราเฉยๆ เห็นได้ว่าคนที่ส่งจดหมายฉบับนี้มาคงรู้จักเราเป็นอย่างดี เรามีแฟนคลับซะแล้วล่ะตอนนี้พวกเราปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้วล่ะไม่งั้นทุกคนรู้แน่ว่าเราทำอะไรอยู่ ฉันไม่ชอบสถานการณ์แบบนี้เลยแต่ดูแล้วเขาน่าจะมีฐานะร่ำรวยนะเพราะเขาพูดถึงเรื่องเกมที่เราจะต้องเล่นและเงินรางวัลอยู่ ฉันก็เชื่อแบบนั้นนะคะ แต่เราไม่มีทางเลือกมากนัก แล้วเราจะเอายังไงต่อดี เราคงทำอะไรไม่ได้นอกจากเล่นเกมของเขาไปก่อน แล้วเขาจะติดต่อเรามาอีกทีถ้าสิ่งที่เขียนในจดหมายนี้เป็นของจริงเราจะเสี่ยงเกินไปไม่ได้ เพราะดูเหมือนเขาจะเป็นคนมีอำนาจในเมืองนี้ ดีละถ้าอย่างนั้นหวังว่าเราจะได้เงินจากรางวัลเล่นเกมนี้ไม่มีวันเบื่อจริงๆเอาละ จะกลับไปทำงานละ ฉันด้วย โอเคครับผมกลับมาพบกับ อี พี สอง กันได้เลยครับผมหลังจากที่สนทนากันแล้วนะฮะเกมจะตัดเข้ามาฮะในรูปแบบตัวเกมแบบนี้ฮะมันจะมีให้คลิกตรงอัปเกรดแล้วไปที่เมลครับผมเพื่อนะฮะอ่านดูฮะว่ามีเรื่องราวอะไรอยู่ครับผมหลังจากนั้นเราคลิกนะฮะ Open ได้เลยครับผมเปิดร้านได้เลยนะครับผมอ่า ตอนนี้ฮะเราก็มีครับผมไส้กรอกอยู่สี่อันแล้วก็เนื้อบดอยู่สี่อันครับผมไปทำอาหารรอไว้เลยครับผมจะได้ไม่เสียเวลาตอนที่ลูกค้าเข้ามาในร้านนะครับผมอ่าไปหยิบไส้กรอกมาแล้วนะครับผมเอาทิ้งใส่จานไปเลยครับผมแล้วก็เอาไปเวฟได้เลยครับผมเข้าเตาเผาแบบนี้ฮะก็จะได้ไส้กรอกเผาอบนั่นเองครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็รอลูกค้ามาเอาเสื้อครับผมอ่าเสื้อที่เราตัดทิ้งไว้ครับผมแบบนี้ฮะจากนั้นก็ไปหยิบเสื้อที่เราเย็บไว้มาใส่อีกทีครับผมอ่านี่แหละครับผมทำวนไปเรื่อยๆครับผมเพื่อที่จะนะฮะอัปเกรดร้านต่อไปครับผมมีลูกค้ามาวัดตัวแล้วนะครับผม <laughs> เสร็จเราแน่ครับผมยังไงอะฮะแทงให้มันรู้แล้วรู้ออกไปเลยเชื่อเออ แล้วก็แทงท้องโอ้ เรียบร้อยโหดแท้จากนั้นนะก็ค้นตัวเสื้อผ้าเอาเสื้อผ้าออกให้หมดจากศพนะฮะโยนลงในนะฮะโต๊ะทำงานแล้วก็อุ้มศพลงช่องเหมือนเดิมครับผมให้เมียโรคจิตของเรานะฮะเอาไปทำเนื้อต่อครับผมอ่าหลังจากที่นะครับผมได้ไส้กรอกปิ้งมาแล้วนะฮะหรือว่าไส้กรอกย่างครับผมก็เอาไปนะฮะวางขายนะฮะตรงชั้นนะฮะข้างบนได้เลยครับผมอ่าหลังจากที่โยนศพแล้วเราก็มาเช็ดเลือดครับผมไม่ให้พื้นของเรามันเปื้อนนะครับผมจากนั้นก็หยิบเสื้อฮะของศพไปทำการเย็บเหมือนเดิมครับผมอ่าพอเอาของไปวางขายแล้วอีเมียตัวดีนะฮะก็มาอุ้มศพต่อครับผมโอ้โห โหดแท้เหลาโหดแท้เหลาโหดแท้เหลานะฮะเอาไปใส่เครื่องนะทำไส้กรอกครับผมอ่าเพราะว่าไส้กรอกเรามีจำนวนน้อยกว่าครับผมหลังจากนั้นก็มีคนมาให้เจือนอีกแล้วใจเย็นพ่อหนุ่มนะฮะใจเย็นใจเย็นนะฮะอ่ามาให้เชื่อถึงที่ฮะก็ยังไงฮะแทง แทงคอสองรอบโอ้โหไม่ตายก็ไม่รู้ยังว่ายังไงล่ะฮะอ่าหลังจากนั้นก็ผมบดแล้วฮะได้ไส้กรอกมาห้าอันแล้วฮะเราก็มาวางฮะตรงที่จานเหมือนเดิมแล้วก็ข้างบนฮะก็ทำการโยนศพลงไปเช่นอ่าเช่นเดิมนะครับผมทำวนไปฮะตอนนี้ผมทำเมนูอื่นแล้วครับผมอ่าเอาแป้งกับไส้กรอกฮะมาใส่จานแล้วก็เข้าเตาเผาครับผมแล้วก็โยนศพไว้เรียบร้อยแล้วอีผัวตัวดีนะฮะก็มาเช็ดเลือดต่อครับผมอ่ะระหว่างที่รอนะฮะมันอบจนสุกครับผมก็นำมาฮะศพไปนะฮะทำการครับผมอ่ะแปรรูปเป็นเนื้อต่อครับผมอ่ะจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอครับผมจากนั้นครับผมก็ให้ไอ้ผัวมันนะฮะเอาเสื้อไปแขวนตรงหุ่นฮะเพื่อขายเสื้อครับผมนี่ฮะปั่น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 นี่ฮะเฮ้ยปั่นเนื้ออย่างนี้เลยครับผมโอ้ปั่นมือด้วยนะฮะเรียบร้อยฮะมีลูกค้ารออยู่แล้วฮะเราก็เอานี่ครับผมฮะอาหารจานนะฮะโหดจานโปรดของชาวบ้านครับผมไปขายฮะขายดีขายดีเสียเหลือเกินนะฮะยังไงต่อครับผมอ่าแขวนเสื้อแล้วครับผมมีลูกค้าใหม่แล้วฮะไม่เป็นการเสียเวลาครับผมเอาเสื้อครับผมไปเย็บรอไว้เลยนะครับผมอ่าหลังจากที่ขายของแล้วไปวางตรงชั้นขายนะฮะก็มาทำอาหารต่อเลยครับผมจะได้ไม่เสียเวลานะฮะเราต้องผลิตเงินครับผมตอนนี้ฮะเปลี่ยนเมนูบ้างครับผมทำพายบ้างครับผมอ่าไม่รอรอรออะไรอะไรนะฮะแทงเลยครับผมโอ้โห โหดแท้นะฮะยังไงตายไหมตายแล้วฮะนี่ฮะเอาครับผมแป้งกับฮะเนื้อบดไปเข้าเตาเผาฮะเพื่อทำพายครับผมแล้วก็จัดการนะฮะแปรเสื้อรูปฮะแปรรูปเสื้อผ้าไม่ใช่แปรเสื้อรูปแปรรูปเสื้อผ้าเอาโยนไว้ตรงโต๊ะทำงานแล้วก็ทิ้งศพลงไปแบบนี้ฮะทำวนๆไปแบบนี้ครับผม เรียบร้อยฮะแล้วก็เช็ดเลือดเหมือนเดิมครับผมนี่ฮะ เล่นเป็นเล่นมาก็เพลินค่าเวลาดีเหมือนกันนะครับผมนี่ฮะตอนนี้ได้เงินอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดเจ็ด เหรียญแล้วครับผมนี่ฮะได้อาหารพายเนื้อคนแล้วก็เอาไปนะฮะทำการวางขายที่ชั้นวางได้เลยครับผมนี่ฮะเย็บเสื้อเสร็จแล้วก็ไปวางไว้ที่หุ่นเหมือนเดิมครับผมนี่ครับผมอ่ะสวมสวมไป สวยงามวางขายแล้วนะฮะก็ลงมาฮะจัดการอุ้มศพไปแปรรูปต่อครับผมอ่ะยังไงฮะตอนนี้ฮะเนื้อบดนะฮะมีอยู่สามนะฮะไส้กรอกมีอยู่ห้าครับผมต้องทำการนะฮะทำไส้กรอกก่อนนะครับผมจะได้ลดปริมาณลงนะครับผมเอาไปเข้าเตาเผานะฮะแล้วก็อุ้มศพไปแปรรูปให้มันรู้แล้วรู้รอดไปครับผม เอาไปเข้าเครื่องบดต่อนะฮะเพราะว่าเครื่องบดเหลือสามแล้วแล้วก็ยังไงอีผัวตัวนี้ก็แทงเออ อ่ะแล้วก็นะฮะผ่านครับผม quest ครับผมนี่ครับผมแล้วตอนนี้สะสมเงินได้ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า แล้วครับผมมาแล้วก็ร้านก็ปิดอยู่นะครับผมเราก็ทำการจัดการให้เรียบร้อยก่อนนะฮะก่อนที่จะเปิดร้านครับผมลูกค้าจะได้ไม่รอนะฮะเอานะฮะอาหารเราไปตั้งวางขายก่อนนะฮะรีดเสื้อรีดผ้านะฮะทำเสื้อทำผ้าฮะอ่าทำให้มันเรียบร้อยแล้วไปแขวนให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมจะ จำกัดศพ อ่ากำจัดศพเออพูดลิ้นพันแล้วฮะแล้วก็เช็ดเลือดให้เรียบร้อยก่อนทำทุกอย่างฮะในร้านให้เรียบร้อยก่อนที่จะเปิดร้านฮะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาทำให้มันจุกหุกนะครับผมอ่าตอนนี้นะฮะเช็ดเลือดเช็ดเลือดไปครับผมแล้วก็เอาเสื้อครับผมไปใส่เครื่องจักรรอไว้เลยครับผมแล้วค่อยไปอัปเกรดร้านแล้วค่อยเปิดร้านนะครับผมนะจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะฮะมาอัปเกรดร้านกันเลยฮะตอนนี้ครับผมสเต็กเราได้แล้วนะครับผมจำนวนห้าสิบเหรียญกดค้างไว้เลยเรียบร้อยฮะเรามีเมนูสเต็กแล้วตอนนี้ฮะ go it เลยครับผมนะมีเมนูอะไรบ้างครับผมเมนูใหม่ก็คลิกนะฮะตรงนะฮะมุมนี้ได้เลยครับผมดูฮะมันคลิกได้ถัดไปอีกนะฮะกลับไปกลับมาได้อยู่ครับผมอ่าดูใหม่นะฮะนี่ฮะเมนูสเต็กนี่ครับผมอ่าแล้วก็มีชุด combo สเต็กด้วยนะครับผมหุยเนื้อบดนะฮะสเต็กเนื้อสเต็กแล้วก็ไส้กรอกครับผมเป็นชุดใหญ่นะครับผมเรามาทำการนะฮะหั่นสเต็กกันก่อนเลยครับผมมีเครื่องมือทำสเต็กแล้วนะครับผมอุ้มศพมาใส่ได้เลยครับผมมาดูวิธีการทำฮะไม่รู้จะเป็นยังไงครับผม ปักคือ <laughs> อย่างโหด ตัดคอก่อนเลยฮะแล้วก็ตัดแขนโอ้โหแล้วก็ถลกท้องฮะถลกหนังตรงท้องฮะปาดปาดอย่างนี้เลยแล้วยังไงฮะสับขาสับขาโอ้โหเด็กๆควรใช้วิจารณญาณในการชมครับผมโหดเกินทำอันนี้นะครับผมโอ้โห เลยไงให้ปาดแขนโอ้โหแล้วก็ทิ้งทั้งตัวเลยโอ้โห โหดเกินนะฮะมามาทำเมนูใหม่ด้วยครับผมอ่าชุดคอมโบครับผมเนื้อสเต็กครับผมเนื้อบดแล้วก็นะฮะไส้กรอกนะฮะ เมนูเมนูนี้นะฮะน่าจะแพงสุดแล้วนะครับผมอ่าแต่มันใช้วัตถุดิบเยอะนะครับผมสามอย่างนะฮะอ่าฮะไปฮะยกไปไว้นะฮะตรงเตาเผาได้เลยครับผมหรือว่าเตาย่างนะฮะของเขานี่แหละครับผมอ่าเตรียมพร้อมครับผมตอนนี้นะฮะรอให้มันสุกสักเล็กน้อยนะครับผมนะชุดคอมโบของเรานะฮะชุดนะฮะพิเศษสามอย่างครับผมอ่าเนื้อสเต็กเนื้อบดและไส้กรอกครับผม รอสักครู่ฮะยังโหยตกใจนะฮะวิธีการทำฮะ <laughs> เนื้อสเต็ก <laughs> ยังติดตาอยู่เลยครับผมอ่านี่ฮะเตรียมพร้อมแล้วนะฮะเต็มอยู่ฮะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวก็เราก็คลิกให้มันยืนข้างๆก่อนครับตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วเราเปิดร้านได้เลยครับผมมา Open Shop ได้เลยครับผมรอลูกค้าสักครู่นะครับผมนะฮะตอนนี้นะฮะ <laughs> แต่มันโหดจริงนะมันมันก็สนุกมันก็เพลินเลยนะโอ้โหเกมที่จริงมันต้องสิบแปดบวกนะฮะเกมนี้นะฮะโอ้โหมันมีฉากสับคอเนี่ยนะฮะที่น่ากลัวครับผมตอนนี้ฮะรอลูกค้ามาอย่างเดียวฮะลูกค้าเดินนะฮะผ่านหน้าร้านแล้วครับผมไม่รู้จะมาซื้อนะฮะอาหารก่อนหรือว่าจะขึ้นชั้นบนฮะเพื่อที่จะเอาเสื้อห้าขึ้นมาชั้นบนก่อนครับผมแล้วมีชั้นล่างไหมฮะชั้นบนมาหนึ่งคนแล้วนะฮะชั้นล่างมาแล้วครับผมนี่นะฮะโอ้โหชั้นล่างมาสองครับผมมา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 ริมรสชุดคอมโบชุดใหม่ของเรานะครับผมนี่ฮะเหมือนคนจะซื้อเสื้อแล้วดีที่เรานะฮะเย็บเสื้อไว้แล้วเราไม่ต้องเสียเวลานะครับผมแล้วข้างล่างฮะซื้อหมดแล้วเราก็เอาของไปเติมครับผมอ่าเรามาดูฮะว่าชุดคอมโบเนี่ยจะขายได้เท่าไหร่นะครับผมระหว่างที่วางของแล้วนะครับผมเราก็มาดูเมนูอื่นได้นะฮะว่าเราจะทำเมนูอะไรอีกได้ครับผมอ่าอันนี้เป็นนะฮะอะไรฮะอ่าไส้กรอกกับแป้งฮะก็เป็นเมนูข้าวแป้งอะไรสักอย่างนี่แหละครับผมอ่านะฮะเอาข้าวมาใส่ฮะผมผมชอบชุดคอมโบมากกว่านะ <laughs> ไม่รู้ว่าขายได้เท่าไหร่นะ อุ้ยชุดคอมโบ สามจุดสามห้า เหรียญเลยครับผมอุ้ยแพงสุดเลยนะถึงว่านะฮะมันเอาสามอย่างมารวมกันเนาะนี่ฮะจัดชุดคอมโบไปเลยครับผมจะได้มีตังค์เยอะๆนะครับผมแป๊บเดียวนะฮะได้สิบเจ็ดเหรียญแล้วครับผมอ่ะแล้วยังไงฮะจักรแทงจ้วงจ้วงทองเรียบร้อยได้อีกหนึ่งศพครับผมจัดการนะครับเก็บเสื้อผ้าครับผมโยนไปนะฮะเอามาแปรรูปต่อครับผมแล้วก็เอาครับผมเนื้อสามอย่างไปเข้าเตาอบได้เลยครับผมแล้วก็โยนศพลงไปฮะแล้วก็คลิกตรงถังได้เลยครับผมถังน้ำนะฮะเพื่อทำการทำความสะอาดพื้นครับผมคลิกรอไว้เลยก็ได้ครับผมตัวละครจะทำตามลำดับขั้นตอนของเราที่เราคลิกไว้นะฮะจัดการนะฮะขอสับอีกสักรอบดูขอดูอีกสักรอบนะฮะ โหดได้ใจนะฮะโหดได้ใจนะครับผมแล้วก็คลิกนะฮะเอาตัวผัวไปคลิกเอาเสื้อมาเย็บรอไว้เลยครับผมอ่าแล้วอาหารก็นะฮะหมดพอดีครับผมมาดูฮะโอ้โห เปิดท้องแบบนี้แล้วก็ผมดึงเป็นแผ่นเลยฮะโอ้โห โยนทั้งแผ่นเลยอือควักเสื้อในควักอ่าไอเขาเรียกว่าอะไรนะควักเครื่องในไม่ใช่ชั้นในมันเสื้อผ้าแล้วก็สับขาอย่างเงี้ยโยนเข้าไปเลยโอ้โห เราอย่างโหดนะฮะเราก็ไงสับแขนแล้วก็โยนทั้งตัวโอ้ยได้คืนมาห้าชิ้นครับผมตอนนี้ลูกค้ารอใหญ่แล้วฮะชุดคอมโบของเราครับผมอ่าเอาไปเสิร์ฟขายก่อนครับผมจากนั้นก็นะฮะได้เสื้อที่เย็บแล้วก็ไปใส่หุ่นต่อครับผมเพื่อวางขายครับผมแบบนี้ฮะนี่แหละฮะลูกค้ามาหยิบหยิบแล้วฮะอร่อยฮะอร่อยเหาะเลยฮะนี่ฮะ สามจุดสามห้า เลยครับผม เอาไปอีกรอบนะฮะชุดคอมโบ นะฮะมันมันขายได้ราคาดีนะฮะ ร้านเราจะได้อัปเกรดนะฮะของดีๆเข้าร้านอีกฮะเพื่อที่เราจะได้ทำเมนูอื่นบ้างนะครับผมนี่เลยครับผมอ่าแล้วก็ยังไงฮะมาให้แทงอีกแล้วจึกเอือชึกเอือคอหนึ่งท้องหนึ่งเรียบร้อยทำเหมือนเดิมครับผม อ่าจัดการเสื้อผ้าฮะแล้วก็มาดูอีตัวเมียฮะได้สามอย่างแล้วนะฮะชุดคอมโบอีกแล้วครับผมเซตสามอย่างครับผมแล้วก็โยนศพลงไปแล้วก็คลิกทำน้ำรอไว้เลยครับผมหลังจากที่โยนนะฮะก็จะมาทำความสะอาดต่อครับผมเป็นระดับขั้นตอนครับผมนี่ฮะหลังจากที่รอฮะไม่รอช้าครับผมเอาไปเติมก่อนครับผมยกศพสิครับพ่อ อ่าเอาไปเติมครับผมเอาไปเติมฮะหลังหลังจากที่ทำชุดคอมโบฮะไอ้พวกนะฮะเนื้อบดกับนะฮะไส้กรอกเหลือสองแล้วครับผมมาจากนั้นก็ไม่รอรีรอช้าเอาเสื้อมาเย็บรอไว้เลยครับผมนี่ครับปั่นนะฮะปั่นเนื้อบดครับผมโอ้ยโหดแท้แล้วโหดแท้แล้วสุกพอดีครับผมนี่ฮะทริคของมันครับผมนี่ได้เนื้อชุดคอมโบแล้วครับผมแล้วก็ไปวางขายได้เลยครับผมอ่ามีลูกค้ามาอีกแล้วลูกค้ามาอีกแล้วลูกค้ามาเอาเสื้อหรือเปล่าอ่ามาเอาเสื้อครับผมเสื้อตัวละสี่โอ้โหแพงเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ฮะลูกค้ากำลังเมามันมันเมาอยู่เลยครับผมมา มาเอา มาทำต่อครับผมมาทำต่อมาทำต่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมเอาอะไรต่อดีเอาชุดเดิมดีกว่านะฮะไปวางนี่ครับผม ไส้กรอกนะครับผมชุดคอมโบนะฮะเซตคอมโบไปแล้วก็นะฮะเนื้อบดครับผมนี่ฮะอันนี้มันแพงนะมันขายได้แป๊บเดียวฮะห้าสิบเหรียญแล้วนะฮะโอ้โหอย่างไวครับผมยกไปครับผมแล้วไปใส่เตาเผาเลยครับผมแล้วก็แทงต่อ แล้วก็จบ quest ครับผม อี พี ที่สองครับผมหลังจากที่ได้ครับผมแท่นนะฮะชำแหละเนื้อสเต็กสุดโหดครับผมโอ้โห แต่ก็คุ้มฮะเพราะว่าได้มาแล้วฮะเซตนี้ครับผมมันทำให้นะฮะของร้านของเราเนี่ยมีเนื้อสเต็กแล้วก็นำเนื้อสามอย่างมาทำแล้วขายได้ราคาดีด้วยครับผมที่ชุดละสามกว่านะฮะ สามจุดสามห้า หรือเปล่าฮะ สามจุดสามสาม เหรียญอะไรประมาณนี้ฮะมันทำให้ร้านของเราสามารถขายของได้ราคาดีขึ้นและมีตังค์เยอะขึ้นนั่นเองครับผม เดี๋ยวเราไว้รอดูใน อี พี ที่สามกันต่อนะฮะว่าสองผัวเมียจะมีเรื่องอะไรเข้ามาในร้านอีกครับผมจะมีใครขู่หรือว่าจะมีใครแบล็กเมย์อีกไหมฮะแล้วร้านจะมีฮะอะไรอัปเกรดมาอีกครับผมไม่รอดูใน อี พี สี่ นะครับมาวันนี้GaoGameก็ขอลาไปก่อนฮะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ